สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ร้อยตะวันพันดาววันนี้ จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับการท่องเที่ยวที่นับว่าเป็นมิติใหม่ และเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะคะ ที่เทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่งด้วยกัน สำหรับแห่งแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกันนั้น ก็คือกระเช้าลอยฟ้า หรือหาดใหญ่เคเบิ้ลคาร์ เป็นกระเช้าลอยฟ้าแห่งแรกในเมืองไทย ที่มีทั้งความสะดวกปลอดภัยทันสมัย และก็ได้การรับรองความมาตรฐานจากต่างประเทศ เคเบิลคาร์แห่งนี้ใช้ระบบการควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ครั้งละ แปด คน รองรับน้ำหนักได้ หกร้อยสี่สิบ กิโลกรัม กระเช้าลอยฟ้าของที่นี่มีไว้บริการนักท่องเที่ยวกัน สอง คันนะคะ คือขาไป หนึ่ง คัน และขากลับ หนึ่ง คันค่ะ ใช้ระบบเดินหน้าถอยหลัง ตัวกระเช้าเป็นแบบเก๋ง จะยึดติดลวดสลิงตลอดเวลา สำหรับการเดินทางก็จะเริ่มจากบนยอดเขาคอหง บริเวณพระพุทธมงคลมหาราช ข้ามไปยังยอดเขาขุนศักดิ์ มีระยะทางทั้งสิ้น ห้าร้อยยี่สิบห้า เมตร ใช้ระยะเวลาในการเดินทางด้วยความเร็ว ห้า เมตรต่อวินาที ตลอดระยะทางมองไปด้านหน้า เห็นทัศนียภาพของเมืองหาดใหญ่ จนถึงทะเลสาบสงขลา ด้านหลังก็จะเป็นภาพพระพุทธมงคลมหาราช ตั้งตระหง่านเด่นชัด คอยปกป้องรักษาเมืองหาดใหญ่ นับว่าเป็นทัศนียภาพที่เห็นแล้ว อดที่จะตื่นตาตื่นใจกันไม่ได้ทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม ในขณะที่เรากำลังเพลิดเพลินกับการชมความงามของเมืองหาดใหญ่อยู่นั้น นั่งอีกแป๊บเดียวก็ถึงอีกสถานีแล้วล่ะค่ะบางท่านก็ถ่ายภาพวิวยังไม่จุใจเลยเสียด้วยซ้ำ ถึงซะแล้ว บนยอดเขาขุนศักดิ์ ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง ได้แก่ศาลาท้าวมหาพรหม และองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม หลังจากได้ชมความงามและสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ที่นี่ยังมีนกไว้จำหน่ายให้นักท่องเที่ยว ที่ต้องการจะปล่อยนกเพื่อทำบุญอีกด้วยล่ะค่ะ หลังจากที่อิ่มบุญอิ่มใจกันแล้ว นั่งกระเช้ากลับกันค่ะ